สวัสดีครับ ร้าน Power Intown นะครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวโวลต์มิเตอร์กันนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการที่เราจะต่อตลอดเวลาเลยนะครับ ให้มันแสดงผลทิ้งทิ้งไว้เลยว่าเท่าไหร่ เดินมาดูก็รู้เลยนะครับ ไม่ต้องเปิดปิด เริ่มจากลำดับแรกนะครับ ก็ดึงปลั๊กสีขาวตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ที่เขาให้มาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ปอกสายไฟเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ผมใช้คีมปอกสายไฟนะครับ แล้วก็ปอกสายไฟทั้งสองด้านนะครับ แล้วเราก็เอาบักกีมาต่อสายนะครับ เพราะผมจะต่อถาวรไว้เลยอันนี้ผมจะต่อเป็นปากคีบไว้สำหรับไว้เช็คแบต บางทีเราจะไม่รู้นะครับว่าแบตเรามีอยู่เท่าไหร่ กระแสไปแค่ไหนนะครับ แล้วขณะใช้ inverter แบตตกไปแค่ไหน อันนี้ผมจะต่อทิ้งไว้เลยนะครับ เราจะได้รู้นะครับ เราก็มาดูนะครับ นี่ผมก็บักกีขั้วมันไว้ แล้วก็ใส่ท่อหดนะครับ หลังจากนั้นก็เอาปลั๊กสีขาวมาเสียบที่โวลต์มิเตอร์เหมือนเดิมนะครับ และนี้ผมก็เอาแบตมาเสียบเพื่อทดสอบว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ โวลต์มิเตอร์ detect แบตแล้วครับ ว่าแบตตัวนี้มีโวลต์เท่าไหร่แล้วมีเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ต่อไปผมก็เอา inverter นะครับ มาต่อกับสว่านนะครับ แล้วก็ต่อกับแบต แล้วผมไว้ดูว่าเวลาผมใช้เนี่ยไฟมันตกไปเยอะแค่ไหนนะครับโวลต์มิเตอร์ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ เราซื้อไป DIY ต่อทิ้งไว้ เราจะได้รู้ว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้อยู่เหลือเท่าไหร่ แรงดันเท่าไหร่นะครับ เวลาเราใช้ inverter เราใช้ไป เราไม่รู้สถานะของ inverter เลยว่าแบตมีเท่าไหร่เพียงพอไหมโอเคก็เราก็เอาโวลต์มิเตอร์มาใส่นะครับ ขอบคุณมากครับ